นี่นะคะ ร้านอยู่ตรงนี้ คนเข้าคิวยาวเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามา ลองขนมปังชื่อดังของเดนมาร์กเนาะร้าน Andersen ก็ร้านนี้นะคะเป็น มีที่มาก็คือคนญี่ปุ่นนะมาเที่ยวเดนมาร์กแล้วก็ชอบมากชอบเบเกอรี่เดนมาร์กก็เลยแบบกลับไปญี่ปุ่นไปทำร้านเบเกอรี่แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็กลับมาทำที่สาขาที่เดนมาร์กด้วย แล้วก็เค้กของเขาเนี่ยตอนนี้กำลังดังมากอืมที่เดนมาร์กเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ เราเข้าได้ยังอ่ะ สี่ สามแล้วในนั้น ในนั้นสาม สวยเนาะดูดีเค้กเอาไม่เห็นมีนะ เค้กน่ากินมาก นี่ไงโร แต่ไม่ใช่มัทฉะ ว้าว อืมเค้กอลังการเบเกอรี่ก็น่ากิน น่ากินเนาะ
อยากกินทุกอย่างเลยอะพี่ทำไมไม่ไหว
<laughs> นี่เจอคนขายคนไทยด้วย อืม
เอาอะไรอีกไหมคะ
ไม่เอาละ <laughs> เยอะ ได้ค่ะ ตอนนี้ก็ซื้อเสร็จแล้วนะคะ อืมตอนนี้ก็ซื้อเสร็จแล้ว ได้มาแล้ว พอเราออกมานะคะ คนก็เพียบเลยยาวเหยียดนู่น น้ำเป็นน้ำแข็งเหมือน Slurpee ในเซเว่นเลยอ่ะ อืม ตอนนี้เริ่มละลายแล้ว มาชมวิวโคเปนเฮเกน
พี่พูดอีกก็หิวเลยอะอยากกิน Slurpee
<laughs> สังงั้น บรรยากาศดีๆเนาะ โชคดีวันนี้มันไม่มีลม ไม่งั้นคงหนาวอ่ะ อืม โอโอเค สเตลาอันนี้เขาบอกว่าอะไรนะ
พี่
จะหมดแล้วใช่ไหมหมดวันนี้ก็เขาจะไม่ทำแล้ววันนี้วันสุดท้าย
วันนี้วันสุดท้ายค่ะ
อันนี้อร่อยมากเลยชอบมากเลย อืม
กินโชว์
ข้างในจะเป็นแบบครีม
ครีมวานิลา
อืม อร่อยมากอ่ะ แป้งเขานุ่มอ่ะ แล้วหอมครีม อืม แนะนำนะคะ แต่เสียดายจัง มันจะหมดแล้ว <laughs> วันนี้วันสุดท้ายต้องไปรอกินอีกทีปีหน้าเนาะ
<laughs> มารีวิวช้าไปไหมคะ
ใช่ เรารีวิวช้าไปหน่อย โอเค